สวัสดีครับผมธารัชรับดูลายมือผารหัสพันธุกรรม ก็พบกับทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับผม ก็วันนี้คอแห้งเป็นพิเศษนะครับผมก็ <coughs> ก็วันนี้มาเริ่มกันเลย วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวข้องกับ ลายมือนะครับผมก็ลายมือนะครับ ก็วันนี้เรามาพูดเรื่องวิธีดูแบบง่ายๆว่าคุณมี ดวงเศรษฐีหรือเปล่าดูแป๊บเดียวก็รู้ง่ายๆนะครับผมก็ พูดถึงดวงเศรษฐีเราจะดูยังไงผมจะสอนว่า ถ้าหากคุณเนี่ยไม่ได้เป็นหมอดู ไม่ได้เป็น คนที่มีความรู้เรื่องลายมือหรือเรื่องดวงชะตามาก่อนวิธีนี้ดูง่ายนิดเดียวนะครับผมว่าเราจะดูยังไงคุณถึงจะรู้ว่าเนี่ยก็ไม่ต้องใช้ชีทไม่ต้องใช้กระดาษอะไรเลยดูแค่มือแล้วผมจะรู้รีบพูดแต่ตัดลัดขั้นตอนไปนะครับผมเพราะว่าถ้าพูดมากเดี๋ยวก็ไม่ดีอีกนะครับผมแล้วอย่างหนึ่งคือพูดมากผมก็เจ็บคอนะครับผมก็ อืม อย่างแรกก็คือเนื้อนะครับผม วิธีนี้ผมพูดเอาคัดเฉพาะดีๆนะไอ้ที่ไม่ดีหรือว่าที่ไม่เกี่ยวกับเรื่องดวงเศรษฐีการเงินการทองอะไรไม่พูดนะก็คือเรื่องเนื้อนูนของมือ นูนเนี่ยก็คือถ้าเกิดคุณมีแอ่ง ตรงนี้ผมจะพูดว่าแอ่งเก็บเงินด้วยแอ่งเก็บเงินอยู่ตรงนี้แอ่งเก็บเงินต้องเป็นแอ่งทะลุเหมือนกับเป็นแอ่งตรงนี้ต้องเป็นแอ่งทะลุก็คือหมายถึงว่าเป็นแอ่งแอ่งยุบลงไปอ่ะอ่ะ แล้วก็เนื้อทั้งหมดของนูนตรงเนี้ยที่เนื้ออุ้ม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 ทั้งหมดเนี่ยก็คงเข้าใจนะว่าตรงนี้ต้องอุ้ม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 ถึงจะดี เพราะฉะนั้นถ้าเนื้อคนไหนแฟบแฟบแบบเหมือนแบบเห็นกระดูกเก่งๆหลังมือก็สำคัญนะหลังมือควรจะอุ้มอุ้มด้วยหลังมือควรจะอุ้มอุ้มสรุปว่าผมสรุปเลยดีกว่าว่ามือต้องอุ้ม แล้วก็เนื้อตรงฝ่ามือเนี่ยฝ่ามืออุ้มแล้วตรงนี้ต้องเป็นแอ่ง เพราะฉะนั้นถ้าตรงนี้เป็นแอ่งเนื้ออุ้ม หลังมือดูมีเนื้อมีอะไรต่างๆดูมีเนื้อดูแบบไม่แห้งไม่อะไรต่างๆคือเป็นลักษณะมือที่ดีคุณจะมีโชคแล้วก็อย่างหนึ่งคือมีเงินเก็บ ถามว่าลักษณะมือแห้งที่ผมบอกเนี่ย แล้วก็ไม่มีเนื้อไม่มีนูนตรงนี้เลยคือเป็นยังไงผมจะบอกว่าถ้าเกิดคุณมีอูมที่เนินพฤหัสก็แสดงว่าคุณมีทรัพย์สินคุณมีความเป็นคุณธรรมสูงคุณอาจจะมีรายได้จากการเป็นครูบาอาจารย์ก็เป็นได้หรือบางทีคุณเป็นคนมีคุณธรรมคนมีคุณธรรม ตัวใหญ่คนมีเนินพฤหัสเนี่ยมันเป็นเนินที่ อ่าเขาเรียกว่าเป็นเนินแห่งครูบาอาจารย์มันไม่ได้มีความหมายแค่เชิงครูบาอาจารย์อย่างเดียวอันนี้แถมนะคือ บางทีเขาอาจจะได้โชคลาภจากการที่เขามีคุณธรรมก็เป็นได้และเป็นคนเก่งเพราะคุณธรรมแล้วก็ทางด้านเชิงครูบาอาจารย์เนี่ยคนส่วนเราคนส่วนใหญ่เหล่านั้นจะเป็นคนเก่งด้วยแต่อันนี้ก็นอกเรื่องไปละก็คือเขาจะเป็นคนที่มีความสามารถในการหาเงินก็อีกเรื่องหนึ่งเพราะวงแหวนพฤหัสก็อยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมจะบอกว่าขอให้คุณดูเนื้อที่นูน ในมือเหอะ ถ้าคุณมีก็แสดงว่าคุณเก็บเงินอยู่ ทรัพย์คุณที่หามามันก็จะอยู่ดำรงอยู่ได้ แล้วอย่างหนึ่งคือ แอ่งเก็บเงินนี่ก็สำคัญ แอ่งเก็บเงินกับเนื้ออูมในมือเนี่ยก็เป็นสิ่งที่สามารถจะทำให้เงินคุณอยู่ได้บางคนสำคัญนะนี่คือผมพูดสิ่งสำคัญนะว่า คุณหาเงินได้มาหนึ่งร้อยบาทสมมุติสมมติคุณหาได้หนึ่งร้อยบาทบางคนจะหาได้ล้านบาท แต่คุณใช้ไป อ่า สองล้าน คิดว่าคุณหาเงินได้ตั้งล้านบาทต่อเดือนเนี่ยคุณใช้ไปสองล้านหรือเป็นหนี้อีกคุณคิดว่า คุณจะรอดเหรอมันไม่มีทางรอดหรอกเพราะฉะนั้นถามว่าคนที่เก็บเงินอยู่แล้วบริหารเงินได้ก็คือคนที่ผมพูดลักษณะเมื่อกี้แหละคือแล้วบางคนยังเหลือกินเหลือใช้ด้วยซ้ำ บางคนก็คือและไอ้เนินเนี่ยสำคัญมากนะไอ้เนินพฤหัสตรงนี้เนี่ยถ้าอมอูมเนี่ยคุณจะมีสติปัญญาความสามารถแล้วก็มีคุณธรรมตรงเนี้ยในการที่จะบริหารเงินตรงนี้อยู่เพราะฉะนั้นถามว่าเนินอูมตรงนี้ต้องอูมที่สุด นะครับผมเนินพฤหัสต้องอูมที่สุดใต้นิ้วชี้เนี่ยเพราะฉะนั้นถามว่าตรงเนี้ยคือสิ่งสำคัญว่าความ ที่คุณจะรักษาเงินนั้นไว้ ถ้าทางที่ดีที่สุดคืออูมทั้งมือเลยและตรงนี้เป็นแอ่งก็คือแอ่งเก็บเงิน ก็คืออย่างที่สองนะครับผม อูมอย่างเดียวไม่พอคุณต้องมีความชมพูละเหลือในมือด้วยตรงเนี้ยต้องชมพูละเหลือทั้งมือเลยทั้งมือต้องชมพูละเหลือและเป็นไปได้ด้วยว่าถ้าเกิดมือของคุณเนี่ยชมพูละเหลือแค่จุดใดจุดหนึ่งเช่นสมมติว่าชมพูละเหลือแค่เนินพฤหัสชมพูละเหลือแค่เนินจันทร์ อาจจะเป็นไปได้ว่าคุณกำลังจะมีโชคในเรื่องเรื่องนั้น เช่นชมพูละเหลือในเนินจันทร์ตรงนี้ผมแถมความลับที่ไม่เคยบอกใครนะตรงเนินจันทร์ตรงนี้ถ้าชมพูละเหลืออาจจะมีสิทธิ์ได้เดินทางไกล ครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะบอกว่า ถ้าชมพูละเหลือในมือทั้งแดงทั้งมือหรือว่าชมพูละเหลือในมือเนี่ยทั้งมือเลยนะและตลอดเวลาด้วยเช่นคุณเกิดมาคุณก็ชมพูละเหลือทั้งมืออยู่แล้วและเป็นไปตลอดชีวิตเลยฉะนั้นคนคนนั้นเทพีแห่งโชคลาภเข้าข้างเทพเจ้าแห่งโชคลาภเข้าข้าง ก็คือเขาจะมี โชคอยู่ตลอดเวลาและจะไม่ขาดแคลนทรัพย์สมบัติใดๆเลยนะครับผม อาจจะมีดวงตกบ้าง แต่ก็จะพลิกฟื้นกลับมาได้อย่างรวดเร็วและทั้งอูมทั้งชมพูนั่นก็ยิ่งแบบโอ้โหสุดยอดเราจะพบคนในประเภทนี้ได้ก็ในเมื่อคนที่ มีบุญจริงๆถ้าเราไปดูตะแปะตะสีตะสาตะไก่ตะนา หรือว่าระดับล่างๆไม่ค่อยพบแบบนี้หรอกเราจะพบกันในลูกสาวที่เกิดขึ้นมาจากในตระกูลคนรวยหรือคนที่เป็นคุณชายคุณอะไรพวกนี้จะพบได้เยอะหรือคนที่อาจจะระดับล่างก็ได้ที่เกิดมาแต่ว่าไต่เต้าขึ้นมาได้ก็จะมีมือแบบนั้นและเขาจะยิ่งมีมือที่อูมมากขึ้นไปเรื่อยๆอย่าลืมนะครับว่าอูมตรงนี้ไม่พอถ้าตรงนี้แข็งๆอูมๆมีเนื้อได้ยิ่งดีถามว่าทำไมผู้หญิงเหล่านั้นที่เกิดมาอันนี้หมายถึงผู้หญิงนะถึงไม่ได้มีสมบัติอะไรมากมายตอนเกิดมาเลยไม่ได้มีอะไรด้วย เขาอาจจะมีสิ่งที่ซ่อนอยู่ภายใน แต่พอเขาแต่งงานไปแล้วนั่นน่ะทำให้ชีวิตเขาพลิกฟื้นขึ้นมาอย่างรวดเร็ว ก็กลายเป็นคุณหญิงคุณนายไปเลย นะครับผม เพราะเขามีเสน่ห์ที่ซ่อนอยู่ภายใน ซึ่งถามว่าคนอื่นก็อาจจะไม่รู้ อ่ะ เรามาต่อกัน ก็ผมจะบอกว่ามือเรียวยาว มือเรียวยาว อันนี้เดี๋ยวมันจะยากไป เพราะว่าพูดไปพูดมามันยิ่งซับซ้อน มือเรียวยาวเนี่ย เอาง่ายๆนะ มือเรียวยาวเท่ากับสบาย มือป้อมสั้นเท่ากับ ต้องทำ ไม่ได้ลำบากนะ แต่ต้องทำ ต้องทำ เพราะฉะนั้นมือป้อมสั้น อันนี้คงไม่ต้องอธิบายความหมายของมือป้อมสั้นนะครับผม มือป้อมสั้นคือต้องทำ มือเรียวยาวสวยงามก็คือสบาย เพราะฉะนั้นผู้หญิงที่มือเรียวยาว ซึ่งส่วนมากคนที่มือเรียวยาวจะพบในบุรุษน้อยกว่าพบในสตรี เพราะฉะนั้นผู้ชายมือเรียวยาว เป็นลักษณะที่สบาย แต่ไม่จำกัดว่าจะเป็นคนทำงานเก่งด้วยหรือเปล่า แต่ส่วนใหญ่แล้วมือเรียวยาวมักจะทำงาน เก่งในด้านศิลปะ แล้วผู้ชายก็จะมีความสามารถในเชิงศิลปะ ผู้หญิงก็ด้วย หรือถ้าไม่ได้ทำงานเชิงศิลปะก็เกี่ยวข้องกับความสบายไปในที่สุด แต่จะ แล้วจนรอดก็อาจจะมีความสามารถในเชิงศิลปะอย่างใดอย่างหนึ่ง ซึ่งจะหาเลี้ยงตัวเองด้วยสิ่งสิ่งนั้นก็อาจจะเป็นไปได้ นะครับผมก็ลักษณะมือแข็ง แล้วก็มือยืดหยุ่นพอประมาณเป็นอย่างไร แล้วก็เด้งดึงเป็นสปริงด้วยนะ อืมผมจะบอกว่ามือแข็ง แล้วยืดหยุ่นพอประมาณเหมือนสปริง อาจจะไม่ต้องดูทั้งใดทั้งหมดนี้ก็ได้ที่ผมอธิบายไป แต่ถ้าดูได้ทั้งหมดได้ก็ยิ่งดีเพราะเป็นลักษณะที่ดีหมด เพราะฉะนั้นผมจะบอกว่าลักษณะที่มือแข็งยืดหยุ่นเป็นสปริงนะครับผมแข็งนะ ยืดหยุ่นเป็นสปริง แบบเนี้ยกดเข้าไปแล้วเนี่ยเห็นไหมกดเข้าไปแข็งยืดหยุ่นเป็นสปริง กดเข้าไปแล้วเห็นไหม อ่ะเนี่ยกดยืดหยุ่นเป็นสปริงนะ หมายถึงว่าเป็นผู้คิด และผู้ทำ แล้วก็มีอำนาจในการต่อรอง อย่างเช่นว่าคุณจะไปต่อรองเจรจาซื้อสินค้าในราคาถูก บางคนกลัวแล้วเฮ้ยมันไม่น่าจะต่อให้เลยเว้ย มันไม่น่าจะลดราคาให้ฉันเลย ก็เลยได้แพงตามที่เราคิดสมใจเลย นี่คือคนที่บางทีอาจจะต่อรองราคาไม่เป็นไม่เคยทำธุรกิจ เดี๋ยวผมจะบอกว่าเป็นลายมือแบบไหน เพราะฉะนั้นหากผู้หญิงที่มือนิ่มจะดี แต่ผมผมเอานี้ก่อนนะ ส่วนใหญ่คนที่เป็นผู้คิดและผู้ทำมือจะ เด้งดึงเป็นสปริงที่ผมบอก แต่จะเป็นผู้ชายนะ นี่คือลักษณะมือผู้ชาย แต่ถ้าหากผู้หญิงมือนิ่ม จะดีครับ ถ้าผู้หญิงมือนิ่มเนี่ยจะดี นิ่มๆนะ จะดีเพราะเป็นคนที่ เอ่อสบายไง ถ้ายิ่งมือเรียวยาวแล้วนิ่ม ก็จะบอกว่าบางทีผู้หญิงคนนั้นอาจจะเป็นผู้หญิงที่ดีที่สุดก็ได้ เพราะว่าไม่ต้องทำอะไรเลย บางทีก็อาจจะมี ขอพูดอนุญาตพูดนะ บางคนไม่ใช่ทุกคนนะ อาจจะเป็น เมียน้อยหรือเมียสำรอง แล้วก็มีเงินให้ใช้ตลอดทั้งชาติไม่ต้องทำอะไร ก็เป็นไปได้ อาจจะมีสักคนใดคนหนึ่งที่มีมือแบบนี้ แล้วเป็นแบบนี้ หรือบางคนอาจจะ มีความสามารถเชิงศิลป์ เชิงศิลป์ในที่นี้ก็คืออาจจะเป็นเน็ตไอดอล เป็นดารา เป็นอะไรต่างๆ แล้วก็มีเงินมาให้ใช้จาก passive income นะครับผม และอย่างหนึ่งคือมือนิ่มอ่ะ ผู้หญิงมือนิ่มยังไงก็เป็นมือลักษณะดี แต่ผมจะบอกว่าถ้าเหลวเลย เหลวเลยนี่คือ อ่อนแอครับ และขี้เกียจด้วย บางทีคุณอาจจะแต่งไปบ้านเขา แล้วก็ไม่ทำอะไร แล้วบางทีสมมติว่า เป็น เราไม่พูดนะ เอาว่าแต่งไปบ้านเขา แล้วก็อยู่เฉยๆไม่ทำอะไร แล้วยังสร้างความเดือดร้อนให้เขาด้วย ด้วยการที่คุณเป็นคนที่ ขออนุญาตจิบน้ำ ทำอะไร แล้วมันอาจจะมีปัญหาให้กับคนอื่นๆได้ ถ้ามือเหลวแล้ว คือคุณทำอะไรไม่เป็น แล้วก็คิดอะไรไม่เป็น อะไรอย่างเงี้ย สมมุตินะ สมมุติ แล้วก็บางทีอาจจะ ไป สร้างปัญหาให้ อะไรยังไง เพราะความที่ตัวเองเนี่ย อ่า ไม่เคยทำอะไรมาก่อนแล้วอยากจะทำ เพราะฉะนั้นผมจึงบอกว่าคนที่มือนิ่มๆอะไรอย่างเงี้ย มีวิธีแก้สำหรับผู้หญิงนิ่มแบบเหลวเลยนะ ก็พยายามออกกำลังกายหรือหัดมันออกกำลังกายจะเป็นผลดีต่อตัวเองอย่างมาก เพราะฉะนั้นถามว่าผู้หญิงแบบไหนถึงจะเป็นลักษณะมือที่ดีก็บอกไปแล้ว แต่ว่าถ้าผู้หญิงคนไหนมือเป็นสปริงนะครับผม มือเป็นสปริงนี่คือดีมากนะ แต่ผู้หญิงที่เหมือนผู้ชายมือเป็นสปริง สรุปว่าผู้ชายมือดีก็ต้องเป็นสปริง ผู้หญิงมือดีก็เป็นสปริง แต่ผมจะบอกว่าผู้หญิงไม่ใช่ว่ามือนิ่มแล้วจะดี ผู้หญิงมือนิ่มคือ สบายอ่ะ แต่มันไม่มีคุณค่า มันอาจจะสบายอยู่กับเขาแล้วก็อาจจะนั่งกินนอนกิน หรือบางทีก็อาจจะมีกิจวัตรประจำวันที่แบบสบายๆ แต่ผู้หญิงที่มือเป็นสปริงเป็นผู้หญิงที่เก่ง มีความสามารถสูงจนได้กระทั่งได้เป็นเศรษฐีนี นะครับผมส่วนมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะบอกว่าถ้าผู้หญิงที่มือไม่ดีสุดๆเลยคืออะไร ก็คือมือสาก มือสากนั้นที่นี่คือแบบถูไปสากๆเลยนะ ถูไปสากๆ ถูไปสากๆ หรือบางทีกดไปมีแต่ แบบ ตะปุ่มตะป่ำ เพราะผู้หญิงเนี่ยเป็นเพศที่อ่อนแอ เป็นเพศที่แบบคล้ายๆเหมือนกับว่า อ่า เป็นเพศ ความจริงจะว่าอ่อนแอก็ไม่ใช่นะ ผมจะว่าผู้หญิงเป็นเพศที่แบบเหมือนกับว่า สมัยโบราณเขาจะ เห็นว่าผู้หญิงเนี่ยทำอะไรไม่ได้หรืออะไรอย่างเงี้ย เพราะลายมือก็เป็นของโบราณเหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมมติผู้หญิงที่ลักษณะแบบ ลักษณะลายมือที่แข็งๆเป็นตะปูต่ำๆก็คือผู้หญิงทำงาน ทำงานแบบลุยๆเพราะฉะนั้นถามว่าถ้าผู้หญิงมือสักก็คือเหนื่อยลำบากแต่ถ้าคือคือต้องทำอ่ะมันถึงแสดงมาในลายมือแบบนั้นแต่ถ้าผู้หญิงที่แบบ สบายๆก็จะมือนิ่มนะครับผมมือนิ่มก็จะฟ้องออกมาในลายมือและส่วนมากมันก็จะเป็นอย่างนั้นด้วย นะครับผม สรุปว่าเดี๋ยวผมสรุปเลยนะ มือมีเนื้อนูนอูมก็คือเท่ากับดี จะเก็บเงินอยู่แล้วก็ ส่วนมากมันก็จะมีโชคด้วยนะถ้าบวกกับมือแดงๆไอ้มือชมพูชมพูถ้าแดงสุขภาพไม่ดี และอย่างหนึ่งคือมือเรียวยาวเท่ากับสบาย แล้วก็ มือป้อมสั้นเนี่ยก็เท่ากับลำบากหรือต้องทำอาจจะไม่ได้ลำบากก็ได้แต่อาจจะต้องทำอาจจะมีเงินกินเงินใช้หรือรวยแต่ลำบากเหนื่อยแต่ว่าลักษณะมือ อ่าแข็งยืดหยุ่นเด้งดึงเป็นสปริงแบบกดเข้าไปแล้วเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยก็คือเป็นคนนักคิดนักทำและส่วนใหญ่จะมีอำนาจการต่อรองคนพวกนี้จะรวยและประสบความสำเร็จ หากผู้หญิงที่มือนิ่ม ก็เท่ากับดีและอย่างหนึ่งคือส่วนใหญ่ผู้หญิงที่มือนิ่มลักษณะดีเนี่ย เออยังมีข้อดีสำหรับผู้หญิงแบบนี้อีกก็คือ ถ้าส่วนใหญ่ผู้ชายที่ได้มือเอ้ยได้ลักษณะผู้หญิงมือแบบนี้มาเนี่ยแต่ผมจะบอกว่าสิ่งที่ผมพูดทั้งหมดนี้ไม่ใช่ทั้งหมดของชีวิตนะผมจะบอกเตือนไว้ก่อน ก็คือได้มืออย่างนี้ลักษณะดีแต่คุณต้องดู ปัจจัยอื่นด้วยก็เดี๋ยวไปดูคลิปอื่นๆของผมได้หรือบางทีก็ไปดูอาจารย์อื่นก็ได้นะแล้วประกอบในการคิด เพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าถ้าได้มือลักษณะนี้มาเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นคนส่งเสริมคู่ แต่ถ้าเหลวเลยเนี่ยก็คือ ผมแนะนำว่าถ้าผู้หญิงมือเหลวๆนิ่มๆแฉะๆแบบ แล้วมือเปียกๆด้วยใช้คำนี้มือเปียกๆมือเปียกๆในที่นี้หมายถึงเหงื่อออกที่มือง่าย หมายถึงสุขภาพร่างกายที่ไม่เอื้ออำนวยแล้วก็สภาพจิตก็อาจจะไม่ค่อยดีด้วยไม่ใช่โรคจิตนะแต่หมายถึงสภาพจิตไม่ดีหมายถึงว่าบางทีความคิดไม่ค่อยดี เพราะฉะนั้นถามว่า มือลักษณะนี้จะเป็นมือผู้หญิงที่ต้องห้าม แต่ถ้าผู้หญิงที่มือเป็น สปริงคือเป็นผู้หญิงที่ perfect ที่สุดผมพูดตรงนี้ผู้หญิงที่มือเด้งดึงกดเข้าไปแล้วเป็นสปริงแต่ถ้ามือสากก็คืออย่าไปทรมานก็เลยเขาเหนื่อย และผู้หญิงเหล่านี้ก็จะมักมักจะเป็นผู้หญิงที่เก่งเกินชาย นะครับผมที่ มือสาก มือ แบบกดเข้าไปแล้วแบบโอ้โหสากๆเลยสากๆเหมือนกับเป็นตะปุ่มตะป่ำก็คือเป็นผู้หญิงจอมลุยส่วนใหญ่แล้วเขาจะไม่ไว้หน้าคุณหรอกสำหรับผู้ชายที่ดูคลิปนี้อยู่ถ้ารู้ว่าเจอผู้หญิงแบบนี้ส่วนใหญ่ผู้หญิงเหล่านี้มักจะหาคู่ยาก แต่ผมจะบอกว่ามักจะประสบความสำเร็จในฐานะการเงินอย่างสูง ก็มีข้อดีเหมือนกัน แต่ถ้าเป็นสปริงนะผมจะบอกว่าเด้งดึงเป็นสปริงเนี่ยคือมีอำนาจการต่อรองสูงมากและมักจะได้คู่แล้วประสบความสำเร็จ ความรักการเงินสุขภาพสามอย่างนี้ผู้หญิงเหล่านี้จะประสบความสำเร็จทั้งหมด ถ้ามือเด้งดึงเป็นสปริงแต่มันเป็นแค่การดูเพลินๆอาจจะต้องดูมากกว่านี้หรือยังไงถ้าเกิดสมมติว่าท่าน อันนี้ก็จบไปสำหรับ วิธีการดูแบบง่ายๆว่าคุณมีดวงเศรษฐีหรือเปล่า แบบแป๊บเดียวก็รู้ แต่ถ้าเกิดท่านอยากจะดูลายมือพี่ซีกับผมก็ติดต่ออันนี้ใต้ข้อความ ด้านล่างคลิป YouTube นะครับผมไลน์ดีทาระสองหกใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube ข้อความด้านล่างคลิป YouTube ด้านล่างนะครับผมใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube ด้านล่างกดทักไลน์ดีทารัสสองหก T H A R U S S สองห้าหกดูลายมือพี่ซีทางออนไลน์กับผมนะครับผม ก็ ถ้าตอนนี้ยังไม่อยากดูหรือยังตัดสินใจไม่ได้ก็ไปดูคลิปอื่นๆของผมดูก่อนถ้ายังไม่ คิดว่าจะดูลายมือพี่ซีอะไรยังไง ก็ศึกษาเยอะๆนะครับผม ศึกษาเยอะๆก่อน ก็พิจารณาดีๆนะครับผม ก็ผมจะบอกว่า วิธีการดูนะครับผมเวลาดูลายมือพี่ซีกับผมก็ ทักรายละเอียด เข้ามานะครับผมทักรายละเอียดสอบถามรายละเอียดสอบถามข้อมูลมาผมจะส่งรายละเอียดไปให้วิธีการสอบถามรายละเอียดก็ถ้าเกิดทักกันไปทักกันมาไม่รู้เรื่องทางไลน์ดีทักสองห้าหกก็ บางทีผมอาจจะเป็นฝ่ายโทรไลน์ไปหาคุณถ้าทักกันไปทักกันมาไม่รู้เรื่องนะครับผมบางทีว่าจะแบบว่าเออขออนุญาตโทรไลน์ไปหาคุณถ้าบางท่านที่ตกใจในการโทรไลน์ที่ผมโทรไลน์ไปก็ไม่ต้องตกใจนะครับบางท่านอาจจะเป็นผู้โชคดีได้รับการโทรไลน์ไปจากผมก็เป็นได้ ก็อ่านี่คือวิธีการดูทางออนไลน์นะครับผมก็ ให้ผมโค้ชส่วนตัวให้ผมเป็นโค้ชชีวิตให้กับคุณเป็นโค้ชที่จริงจังให้กับปัญหาของคุณไป นะครับผมให้ผมเป็นโค้ชที่จริงจังกับปัญหาของคุณหลายคนที่มาดูก็พัฒนาหลายคนแล้ว ก็ มีวิธีหนึ่งคือที่สำนักงานสำนักงานใครที่อยากมาดูลายมือพี่ซีที่สำนักงานไม่ได้มีแค่ดูลายมือพี่ซีเท่านั้นนะครับที่สำนักงานคือสำนักงานเนี่ยมี วี ไอ พี กับแบบธรรมดา ที่สำนักงานนะครับผมถ้ามาดูแบบ วี ไอ พี คือมีลายมือพี่ซีโง่เฮงตัวเลขชุดใหญ่ทั้งหมดก็คือเต็มที่กันไปเลยแบบยาวๆปรึกษากันยาวๆแบบพัฒนาให้มันแบบก้าวกระโดดกันไปเลยหลายคนที่มาปรึกษาแบบ ผมทางสำนักงานมีหลายคนมากนะครับบางคนมาจากต่างประเทศเป็นอาคันตุกะจากต่างประเทศมีฐานะที่ร่ำรวยมหาศาลนะครับผมอุตส่าห์บินมาจากต่างประเทศส่วนบางคนก็เป็น ซี อี โอ ของเมืองไทยที่มีชื่อเสียงแล้วก็บางคนเป็นเจ้าของเขาเรียกว่าเป็นผู้จัดการธนาคารนะครับผมที่มีประสบการณ์อย่างสูงเป็นศิลปินก็มีเป็นดาราก็มีที่ดังๆแล้วก็มี เจ้าของธุรกิจเจ้าของห้างทองใหญ่ๆหลายคนนะครับผมที่ประสบความสำเร็จหลายคนบางที่รวยกว่าแล้วที่รวยอยู่แล้วนะครับผมก็รวยยิ่งกว่าเดิมส่วนคนที่บางคนก็มีหนี้บางคนก็เป็นลูกจ้างเข้ามาเคยลูกจ้างเข้ามาก่อนก็มาปรึกษาผมเช่นกันก็เชื่อที่ผม แนะหรือไกด์ไปตอนนี้ก็ประสบความสำเร็จมีธุรกิจของตัวเองไปแล้วก็อยู่ที่ว่าคุณมีแรงใจในการพัฒนาตัวเองแค่ไหนถ้าคุณมีมากคุณก็ประสบความสำเร็จได้สูงมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้สูงมากขึ้นนะครับผม ก็ไว้ใจผมนะครับผม แบบ วี ไอ พี ก็เต็มที่กันไปเลย ก็สอบถามรายละเอียดมาทางไลน์ดีได้ ผมจะส่งรายละเอียดให้ไปพร้อมให้ location ไป แบบธรรมดาที่สำนักงานก็ดูลายมือที่ซีสองอย่างจำกัดเวลาที่หนึ่งชั่วโมงครึ่ง ก็แบบ วี ไอ พี จะคุ้มกว่านะครับผม ก็ถ้าใครที่ไม่สะดวกมาก็แบบออนไลน์ก่อนได้ก็เต็มที่นะครับผม แต่แนะนำแบบ วี ไอ พี นะครับผม เพราะว่าเรามาคุยกันที่สำนักงานเลย แล้วก็บางท่านถ้าเกิดผมถูกใจจริงผมมีเซอร์ไพรส์ให้ด้วยนะครับผม ก็จะเป็นเซอร์ไพรส์อะไรก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผม ก็ใครว่าคลิปนี้ดีคลิปนี้มีประโยชน์กดกดถูกใจกดแชร์กด subscribe กดติดตามผมเยอะๆเป็นกำลังใจด้วยสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับผมก็ อ่าส่วนผมจะมีการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆคลิปดีๆเพิ่มเติมของคนที่กดติดตามกด subscribe นะครับผมแล้วก็ฝากกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนใหม่ๆด้วยนะครับผม ก็เชื่อมั่นในการทำในสิ่งที่ดีในวันนี้จะส่งผลที่มั่นคงต่อชีวิตของคุณและอนาคตของคุณแน่นอนวันนี้ลาไปเพียงเท่านี้สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ